ก็คือประเด็นคะแนนเนี่ย จากที่เราได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการนับนะครับ ผลคะแนนในช่วงที่มีการนับเนี่ยคะแนนของเราเนี่ย ชนะไปห้าสิบหกคะแนน แต่ทีนี้ผลคะแนนที่ออกมาเป็นทางการเนี่ย เราชนะแค่หนึ่งคะแนนนะครับ
นายจรัสคุ้มไข่น้ำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต แปด จังหวัดชลบุรี และนางสาวณภัทรวรรณ มณีรัตน์โรจน์ ผู้อำนวยการกองอำนวยการเลือกตั้งพรรคประชาชนนำนางสาวอรุณรัศมีบุญเกิด ผู้สมัคร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เขต ห้า อำเภอบางละมุง ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดชลบุรี เพื่อขอให้ตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้ง หลังพบว่ามีตัวเลขคลาดเคลื่อน นางสาว อรุณรัศมี เปิดเผยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ตนได้รับคะแนน สี่พันห้าร้อยสามสิบ คะแนน หลังนับคะแนนเสร็จสิ้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา อย่างไรก็ตามในเช้าวันถัดมา ผลคะแนนที่ปรากฏบนจอแสดงผลของเทศบาลกลับลดลงเหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน หายไปถึง สามสิบสาม คะแนน ซึ่งสร้างความสงสัยและกังวลใจ เนื่องจากตนชนะคู่แข่งเพียงคะแนนเดียว จึงต้องการให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมทางด้านนางสาว วิชุดาเมคานุวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จังหวัดชลบุรี รับเรื่องร้องเรียนและยืนยันว่าจะดำเนินการตรวจสอบ โดยมอบหมายให้ชุดป้องกันและหาข่าวของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวต่อไป
แต่ทีนี้ผลคะแนนที่ออกมาเป็นทางการเนี่ย เราชนะแค่หนึ่งคะแนนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมากกต.การยื่นหนังสือก็มาเพื่อที่จะ ขอคำแนะนำแล้วก็มาแสดงความยินดีว่า ถ้าจะมีการนับใหม่จาก เบอร์สองที่เขาอาจจะร้องให้มีการนับใหม่ เราก็พร้อมและยินดีแต่สิ่งที่เรา เดินทางมาขอคำแนะนำหรือว่ามาทราบ ขั้นตอนและกระบวนการจากนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลก็ข้อมูลที่ดีกับเรานะครับซึ่งกกต.เองเขาก็ให้ คำมั่นสัญญาว่า คะแนนหนึ่งคะแนนเนี่ยเราไม่น่ากังวลนะครับแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของการนับใหม่คือการนับใหม่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อมีการนับใหม่เนี่ยแน่นอนว่า มันอาจจะแพ้ก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลนะครับดังนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องมาขอคำยืนยันจากกกต.ว่า ขบวนการและหลักเกณฑ์ที่จะมีการนับใหม่เนี่ยด้วยระเบียบและข้อกฎหมายคือจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้คือประเด็นที่เรามานะครับ
ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลหน่อย
ก็ก็ก็สุดท้ายนะครับก็ จากที่เราได้รับคำยืนยันแล้วจากขบวนการ ของกกต.นี้ก็คือทาง ประธานกกต.เนี่ยได้เซ็น รับรองในเรื่องของคะแนนที่เราชนะหนึ่งคะแนนแล้วแล้วส่วนของเบอร์สองที่จะมีการยื่นร้องให้มีการ นับใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็น เป็นเป็นโอกาสที่เรามาแล้วก็รู้สึกว่า หายความกังวลไปในในในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับของพรรคประชาชนเองเนี่ยสอบจเราเข้าไปหก หกคนหกคนนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง ประชาชนชาวชลบุรีนะครับซึ่งสมัยที่ผ่านมาเราเข้าไปหนึ่งคนซึ่งมันก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นในเรื่องของคะแนนที่เป็นคะแนนบริสุทธิ์จากพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเราเองก็มีความหวังและตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่เหมือนกันว่าถ้าเรา ทำงานให้หนักกว่านี้หรือว่า สื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยเหตุของกฎเอ่อของระเบียบหรืออะไรต่างๆที่จะต้องเข้าใจว่าเขามีส่วนร่วม ในการเลือกตั้งนะครับ กกต.เองก็คงจะต้อง ประชาสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้เพราะผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะ น้อยเกินไปนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชลบุรีนะครับ ดังนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องการเลือกตั้งอบจนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม